สวัสดีนะทุกคนทุกคนอาจจะรู้จักมินดี้ มินดี้เป็นน้องสาวของเรา แต่รู้เปล่าว่าเรามีน้องชายเหมือนกันนะ ยินดีต้อนรับกิก้า
วันเดอร์ยายชาย
กิก้าซึ่งกิก้าก็จะมาเล่นรหัสมินดี้ใช่หรือเปล่า ว่าแต่กิก้าไปจีบสาวไหม
มีชุด สวยๆเยอะเลยนะ
เฮ้ยกิก้า กิก้าเป็นลูกชายดิต้องใส่ชุดชายดิกิก้า กิก้าแต่งอะไร กิก้า
กิก้า
เอ้ยว่าแต่กิก้ามาเล่น Roblox Rivals กันเปล่า
กิก้าเท่ไหม
เออกิก้าเราเข้า Roblox Rivals นะจอเลย
โอเค กิก้าขอแต่งใหม่ก่อน
อ๋อลืมบอกไปนะ ว่ากิก้านั้นไปจีบผู้หญิงมาเยอะใช่หรือเปล่า ตอนจบกิก้าก็ยังโสดเพราะว่าหน้าของกิก้า
นอกกิก้าเท่ไหมล่ะ
ไม่เท่เลยกิก้า ไม่มีใครอยากฟังหน้าของนายหรอก
กิก้าแชร์
เออใช่ลืมบอกไปอ่อมตั้งแต่กิก้าเกิดหน้ากิก้าเหมือนกิก้าแชทอ่อมพ่อแม่เราก็เลยตั้งชื่อกิก้าว่ากิก้านะ
น้อยๆมันก็แค่สด
เพราะว่ากิก้าหน้าเหมือนกิก้าแชทใช่หรือเปล่า ว่าแต่เธออ่อมนายพร้อมยัง
หมด
เข้ามาเลย1v1มากิก้ากิก้ามา1v1เลย กิก้าอ่อมรู้สึกไงที่เล่นรหัสของมินดี้
มินดี้เกย์จังเลยอ่ะ
อ๋อ โอเค
เออเอออี
กิก้าอ่อมกิก้าเคยเล่นเกมนี้ป่ะ
ยา
กิก้าเคยเล่นเกมนี้เปล่า
เคยครั้งหนึ่งกับผู้หญิงคนหนึ่งที่หน้าเหมือนกีก้าเลย
โอเคกิก้ากิก้าโอเคโอเค อ่ะเนี่ยคือพร้อมสู้กันกด C เพื่อสไลด์นะกิก้า
โลเอ้ยอย่ามาสอนกีก้า <laughs> เฮ้ยเฮ้ย
กิก้าเก่งดีนี่
กีก้าก็แค่ไปฝึกมา500 ปี
กิก้าเก่งแต่ทำไมกิก้าไม่มีอ่อมหญิงสาวคนไหนอยากอยู่กับกิก้า
กิก้าก็แค่ผอมเกินไป อย่าแมน
ไม่จริงอ่ะกิก้ากิก้าในชีวิตจริงโคตรอวบเลย
เปล่า
ว่าแต่กิก้าอย่าลืมบอกผู้ชมชีวิตประจำวันของกิก้าด้วยนะโอเค
วันหนึ่งกิก้าก็แค่
พอดี
จริงๆแล้วก็ไม่ได้อยากบอกหรอก
เออไม่เป็นไรกิก้าบอกมาเลยบอกมาเลยกิก้ามา
เพราะว่ากิก้านั้น
บอกชีวิตจะประจำวันมาดิกิก้า
ใส่ชุดแปลกๆมาหลายชุดเลยอ่ะ
กิก้าจีบสาวหรืออะไรเนี่ย
ไม่ได้จีบเจ้า
กิก้า
กิก้าไม่ชอบคุย โอ้ย
กิก้ามีชอบคุยแต่ เนี่ยรู้เปล่ากิก้าย่อมาจากกิก้าแชทแต่ทำไมกิก้าแชทแพ้เราล่ะ
กิก้าแชท
เปิดร่างจริงดิกิก้าให้ทุกคนดู
โอ้ย ออกมาเลย
กิก้า
เนี่ย
กิก้า skill issue เหมือนมินดี้เลยนะกิก้า
กิก้าไปเล่นเกมบาร์บี้แต่งหน้ามา
เอาดีๆกิก้าหยุดเล่าเรื่องปลอมได้แล้ว ในชีวิตจริงกิก้ามีเจอสาวเยอะเลยใช่เปล่า
เราจริงๆเราก็ไม่ได้อยากพูดหรอก <laughs> กีก้าเก่ง กีก้าไม่ชอบหน้า ของนายเลย หน้าของนาย เหม็นกีก้าเหมือนกีก้าเลย
กิก้าโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย อ่า อ่าเฮ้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 
กิก้าใจเย็น
กิก้าโอเค โอ้ โอ้ยอ่ะ
ถ้ากิก้าพูดแปลกๆก็จะบอกมินดี้นะว่านายเล่นรหัสมินดี้อ่ะ
ไม่ กิก้าเก่งไหมล่ะ
กาก เราแค่อ่อนฮะ
กอกงั้น อ๋ออ๋อโอ้โอ้
เกก้าขึ้นมาไม่ได้หรอกค่ะ อยากโดนเองมาก
โอ้
เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย กิก้าบ๊ายบายผู้ชมแล้ว
ไม่
กิก้าบ๊ายบายผู้ชมเร็ว
อะไร
บ๊ายบายผู้ชมเร็ว
บายบาย